สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานฟังก์ชันใน Excel นะคะ เกี่ยวกับการสุ่มตัวเลขนะคะ การสุ่มตัวเลขใน Excel จะมีฟังก์ชันให้เราใช้นะคะ ก็คือฟังก์ชัน rand กับฟังก์ชัน random between นะคะ ฟังก์ชัน rand เนี่ยจะใช้ในการสุ่มเลขจำนวนจริง มีค่าตั้งแต่ 0 แต่น้อยกว่า 1 นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้ข้อมูลตัวที่ 1 เนี่ยเป็นเลขจำนวนจริงนะคะ มีค่าตั้งแต่ 0 แต่น้อยกว่า 1 นะคะ เราก็มาเลือกที่นะคะแท็บ Formula ตรงนี้นะคะ เลือก Math and Trigono นะคะ จากนั้นก็เลื่อนนะคะ เลื่อนไปหาฟังก์ชัน rand นะคะ เจอฟังก์ชัน rand แล้วก็คลิกเลือกนะคะ ฟังก์ชัน rand นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องการ argument ใดๆทั้งสิ้น สามารถใช้ได้เลยนะคะ เราก็กดตกลงนะคะ ก็จะได้ตัวเลขสุ่มที่มีค่าตั้งแต่ 0 แต่น้อยกว่า 1 มาแล้วนะคะ อย่างเช่นข้อมูลตัวที่ 1 ตอนนี้เราได้ 0.45 กว่าๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ copy สูตรนี้ไปยังตัวเลขอื่นๆนะคะ ให้เราเลื่อนเมาส์มาที่มุมล่างขวานะคะ เราจะเห็นเมาส์เนี่ยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกเล็กๆดำๆแบบนี้นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกค่ะ ก็จะเป็นการ copy สูตรนะคะ ลงไปให้เราเรียบร้อยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลากเมาส์เลยนะคะ ถ้าเราดับเบิลคลิกที่ช่องอื่นนะคะ เราดับเบิลคลิกที่ cell ไหนก็ได้นะคะ ตัวเลขตัวนี้ก็จะมีการสุ่มตัวเลขใหม่นะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้วิธีการกดฟังก์ชัน F9 นะคะ ที่คีย์บอร์ดของเราเนี่ยนะคะ กดก็จะเป็นการ random ตัวเลขนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ตัวเลขจำนวนเลขจำนวนจริงที่มีค่าอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่ง อย่างเช่น อาจจะอยากได้เลขจำนวนจริง มีค่าในช่วงตั้งแต่ 1 ถึง 20 นะคะ มีค่า 1 ถึง 20 เราจะใช้ฟังก์ชัน rand นี้เข้ามาประยุกต์ใช้ยังไงนะคะ เราลองมาดูนะคะว่าตอนนี้ถ้าเราอยากได้ตัวเลข 1 ถึง 20 นะคะ เราก็มาเลือก Math and Trigono เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกที่ฟังก์ชัน rand นะคะ กดตกลงนะคะ อันนี้ยังเป็นเลขที่ยังน้อยกว่า 1 อยู่นะคะ แต่เราอยากได้อย่างที่บอกเมื่อกี้ตั้งแต่ 1 จนถึง 20 ใช่ไหมคะ เราก็จะมีการปรับสูตรนิดหนึ่งนะคะ โดยการคูณด้วยนะคะ เปิดวงเล็บ ตัวเลขตัวสุดท้ายที่เราอยากให้มันเป็นนะคะ ก็คือ 20 นะคะ ลบด้วยตัวเลขเริ่มต้น เราเริ่มต้นที่ 1 นะคะ ก็ 1 นะคะ ปิดวงเล็บ จากนั้นบวกด้วยตัวเลข เริ่มต้นก็คือ 1 นะคะ เราใช้ฟังก์ชัน rand คูณกับตัวเลขตัวสุดท้ายที่เราอยากให้มันเป็นลบด้วย 1 ก็คือลบด้วยตัวเลขเริ่มต้นนะคะ แล้วก็บวกด้วยตัวเลขเริ่มต้น กดเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็จะได้ ตัวเลขสุ่มที่มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 20 มาแล้วนะคะ เราก็พิสูจน์ด้วยวิธีการเดิมนะคะ นะคะถ้าเราลองกดฟังก์ชัน F9 นะคะ กดฟังก์ชัน F9 ดูนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ตัวเลขของเราเป็นตัวเลขสุ่มที่มีค่าอยู่ในช่วงตั้งแต่ 1 จนถึง 20 แล้ว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ตัวเลข 1 ถึง 20 นี่แหละ แต่ เป็นจำนวนเต็มล่ะ เพราะอันที่เราใช้ฟังก์ชัน rand ตอนนี้ที่เราได้เนี่ย เราได้ออกมาเป็นจำนวนจริง มีทศนิยมตั้งหลายตำแหน่งนะคะ ตอนนี้ถ้าเราอยากได้จำนวนเต็มนะคะ เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้เจ้าฟังก์ชันนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากเราจะใช้สูตรนี้นะคะ ปรับสูตรนี้ เอาสูตรนี้ไปปรับนะคะ ก็เราก็จะเลือก copy แล้วก็มาวางที่ cell นะ Page Formula นะคะ เราจะต้องวางสูตรนะคะ ไม่ใช่วางค่า ทีนี้ ในสูตรนี้นะคะ เราจะปรับให้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ เราก็ไปคลิกเลือกข้างหน้าฟังก์ชัน rand นะคะ เติมฟังก์ชัน round เข้าไป round เปิดวงเล็บ นะคะ แล้วก็ไปท้ายสุดเลยนะคะ คอมมาเราไม่ต้องการทศนิยมเลยก็คือ 0 นะคะ ก็คือให้ปัดเศษทิ้งไปนะคะ ไม่เอาเศษเลย แล้วก็ปิดวงเล็บ กด enter นะคะ จากนั้นก็ copy สูตรเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ตัวเลขสุ่มนะคะ ที่มีค่าอยู่ในช่วงตั้งแต่ 1 จนถึง 20 เป็นจำนวนเต็มอย่างที่เราอยากได้ นะคะ แต่มันมีวิธีงานที่ง่ายกว่านั้น ถ้าเราอยากได้เลขจำนวนเต็มนะคะ มีค่าตั้งแต่ 1 จนถึง 20 ง่ายกว่านั้นเราสามารถใช้ random between ได้นะคะ ถ้าใช้ random between นี้ง่ายมาก แค่ระบุตัวเลขเริ่มต้นกับตัวเลขสุดท้าย นะคะ ไปเลือกที่ Math Antigonal เหมือนเดิมนะคะ เลื่อนไปหา random between นะคะ ระบุตัวเลขเริ่มต้นคือ 1 ตัวเลขสิ้นสุดก็คือ 20 นะคะ กดตกลง แล้วก็ copy สูตรด้วยวิธีการเดิม นะคะจะเห็นว่าเราก็จะได้ ตัวเลขสุ่มจำนวนเต็มมีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 20 มาใช้งาน นะคะ ซึ่งมีคำสั่งคล้ายกับเมื่อกี้ที่เราใช้ฟังก์ชัน rand แต่ใช้ฟังก์ชัน rand นี้สังเกตว่าต้องพิมพ์คำสั่งเยอะแยะเลยนะคะ แต่ถ้าใช้ random between เนี่ยจะ ได้ตัวเลขสุ่มที่ง่ายกว่านะคะ เพราะนั้นก็ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้นะคะฟังก์ชัน rand กับฟังก์ชัน random between ในการที่จะสุ่ม ตัวเลขนะคะตามความเหมาะสมของเราว่าเราอยากได้ตัวเลขในลักษณะแบบไหน เราก็เลือกใช้ฟังก์ชัน ตามความเหมาะสมนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ